ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ต่างกันยังไง เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน ส่วน เอ็กซ์ สอง ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่อ่าเกี่ยวกับการรักษาโรคโดยตรงและอ่า สำหรับใครที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ตัวเนี้ยทำให้อาการดีขึ้นได้ครับ มันลดอาการตกเลือด ลดอาการอักเสบ มันทำให้หมอผ่าตัดได้ง่ายขึ้น หรือมีโอกาสที่จะผ่าตัดสำเร็จมากขึ้นนะครับ ใครที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์ทานได้เลย อาการพวกนี้จะดีขึ้นแน่นอนนะ ใครที่เป็นมะเร็งที่อยู่ในโพรงมดลูกพวกนี้ยาว่านชักมดลูกอะสามารถช่วยได้ แต่ต้องไม่เกินแปดเซนนะครับ สามารถเพื่อกินลดขนาดของเซลล์มะเร็งหรือเนื้องอกพวกนี้กินได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันใหญ่เกินแปดเซนผมแนะนำต้องรักษาคู่กับโรงพยาบาลด้วยอาจจะต้องมีการคีโมหรือผ่าตัดนะครับ ใครที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัว เอ็กซ์ สอง แนะนำให้ปรึกษาหมอก่อนนะครับ หมอจะได้แนะนำวิธีรักษาที่ถูกต้องให้